โอ๊ย เป็นไรเนี่ย หรือว่าอาหารจะเป็นพิษ โอ๊ย โอ๊ย เมื่อวานก็ไม่ได้กินอะไรผิดสำแดงไปนี่ โอ๊ย โอ๊ย ปวดหัว เฮ้ย
ฟ้า นี่ยังเป็นอะไรหรือเปล่าอะลูก เมื่อเช้าแม่เดินผ่านที่ห้องน้ำเห็นแกอ้วกอยู่อะ
ไม่ได้เป็นอะไรหรอกแม่ สงสัยเมื่อวานฟ้ากินอะไรผิดสำแดงไปอะก็เลยอ้วก
ไม่ได้เป็นอะไรก็ดีแล้ว อย่าเป็นอย่างที่แม่คิดก็แล้วกัน
แบบที่แม่คิดนี่คือแบบไหนเหรอคะ
ก็ท้องไง
ฮะ ท้องเหรอคะ
ก็ใช่อ่ะสิตอนที่แม่อุ้มท้องฟ้าอยู่นะแม่ก็อ้วกอย่างนี้แหละ แม่ก็เลยสงสัยว่าแกท้องหรือเปล่าอะลูก
ท้องเทิงอะไรกันแม่ แม่เอาอะไรมาพูดเนี่ย ฟ้าไม่คุยกับแม่แล้ว
ฟ้า ฮัลโหล
พี่ตาฟ้าท้องอ่ะ
ฮะ อะไรนะ ท้องเหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไงฟ้า ก็ตอนที่เรามีอะไรกันน่ะ เราป้องกันกันอย่างดีไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่อ่ะพี่ แต่ว่าฟ้าลองไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจแล้ว แล้วผลมันออกมาว่าท้องอ่ะ พี่จะให้ฟ้าทำยังไงอ่ะ
จะไปรู้เหรอ แล้วจะทำยังไงเดียก็ตอนนี้พี่ยังไม่พร้อมที่จะมีลูกนะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วพี่ ก่อนอื่นเนี่ย พี่ต้องมาขอฉันกับแม่ฉันก่อน เพราะว่าเราสองคนต้องแต่งงานกันนะพี่
ก็บอกแล้วไงว่าพี่ยังไม่พร้อม เออ เอาอย่างนี้ไหม ไปเอาเด็กออก แล้วเรื่องทุกอย่างก็จะจบ
นี่พี่จะบ้าเหรอนี่มันโลกของพี่นะ
ก็ไม่รู้อะ ถ้าเธอไม่ไปเอาเด็กออกนะเราสองคนเลิกกัน
พี่ตะ พี่ตะ ฮัลโหล พี่ตะ
ฟ้า นี่แกจะไปไหนอะลูก
หนูว่าจะไปหาเพื่อนนะคะแม่
ฟ้า ถ้าฟ้ามีอะไรไม่สบายใจอะ บอกแม่ได้นะลูก ปรึกษาแม่ได้นะลูกฟ้า
หนูสบายดีจ้ะแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ
จะไม่ให้ห่วงได้ไงล่ะลูกก็ฟ้าเป็นลูกของแม่นะ
แม่ก็หนูบอกแล้วไงคะไม่ต้องเป็นห่วงจะเซาซีอะไรหนูนักหนาเนี่ย หนูไม่คุยกับแม่แล้ว พี่ตา
เฮ้ย งามไส้เหรอกู มาได้ไงวะ อยู่แล้วเว้ย
ฟ้า นี่แกมานั่งร้องไห้ตรงนี้ทำไมอ่ะ แม่บอกแล้วใช่ไหม มีอะไรอ่ะให้บอกแม่
แม่อย่าพูดได้ไหมอ่ะตอนนี้หนูไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นอ่ะหนูรำคาญ
ที่แกโมโหแม่เนี่ย แกมีอะไรปิดบังแม่ใช่ไหมแกบอกแม่มาเดี๋ยวนี้เลยนะฟ้า
แม่
ฟ้า อย่าบอกนะว่าฟ้าท้องอ่ะ
ท้องเทิงอะไรของแม่แม่อยากให้หนูท้องมากขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะลูก
พอเถอะแม่หนูไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นน่ะ ปัญหาของหนูเดี๋ยวหนูแก้ของหนูเองแม่ไม่ต้องมายุ่ง แม่จะไปไหนก็ไปเลยหนูอยากอยู่คนเดียว
ฟ้า ฟ้าลูก
โอ๊ย มาปิดเครื่องนี้ใส่อีก โอ๊ย ทำยังไงดีวะเนี่ย โอ๊ย พี่ตา โอ๊ย ทำยังไงดีวะเนี่ย โอ๊ย ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ย เพราะผู้ชายเฮงซวยคนเดียวเลย บักตะ มึงไม่รับผิดชอบกูใช่ไหม
ฟ้า ฟ้า ออกมาหาแม่หน่อยสิลูก แม่มีเรื่องจะคุยด้วยลูก ฟ้า ออกมาหาแม่หน่อยสิลูก
โอ๊ย ปวดหัว
ไม่ได้เป็นอะไรก็ดีแล้ว อย่าเป็นอย่างที่แม่คิดก็แล้วกัน
แบบที่แม่คิดนี่คือแบบไหนเหรอคะ
ก็ท้องไง
ฮะ ท้องเหรอคะ
ที่แกโมโหแม่เนี่ย แกมีอะไรปิดบังแม่ใช่ไหมแกบอกแม่มาเดี๋ยวนี้เลยนะฟ้า
แม่
ฟ้า อย่าบอกนะว่าฟ้าท้องอ่ะ
ท้องเทิงอะไรของแม่แม่อยากให้หนูท้องมากขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะลูก
พอเถอะแม่หนูไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นน่ะ
ฟ้า
อิตะ มึงจะไม่มีวันได้เห็นหน้ากูกับลูกกูอีกต่อไป
ฟ้า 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 ฟ้าเปิดประตูให้แม่หน่อย ฟ้าเป็นไรหรือเปล่าลูก ฟ้า ฮะประตูไม่ได้ล็อก ฟ้า ฟ้าทำไมอยู่มืดๆล่ะลูก ฮะ ฟ้า
ฟ้า
แกจะกินยาฆ่าตัวตายแกจะบ้าไปแล้วเหรอฟ้า ฟ้า
แม่อย่ามายุ่งกับหนู หนูไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วอ่ะ อยู่ไปก็ขายขี้หน้าคนอื่นเขาอ่ะแม่ก็ขายหน้าด้วย หนูมันเป็นลูกที่ไม่ดีอ่ะหนูมันท้องไม่มีพ่อแม่
ฟ้า สติ สติตั้งสติดีๆนะลูก ฟังแม่ดีๆนะฟ้า ตอนที่แม่อุ้มท้องฟ้า พ่อแกก็ทิ้งแม่ไปยังไม่สนใจใยดี แม่ ไม่เคยที่จะคิดทำลายตัวเองและลูกในท้องเลย แล้วแม่ก็ยังคิดอีกว่า ลูกในท้องแม่เขาไม่ได้มีความผิดอะไร เหมือนอย่างฟ้าตอนนี้ไงล่ะลูก แม่อยากให้ฟ้า คิดถึงตัวเอง และลูกในท้องให้มากๆนะลูกนะ เพราะเขาบริสุทธิ์ เขาไม่ควรที่จะรับกรรมที่เขาไม่ได้ก่อ เราต่างหากล่ะลูก ที่จะต้องรอให้เขาเกิดมา แล้วเลี้ยงดูให้เขาเจริญเติบโต และมีความสุขให้มากที่สุด ฟ้า แม่จะเป็นคนดูแลฟ้าและหลานของแม่เองนะลูก
แม่ หนูขอโทษนะคะ หนูเกือบทำให้ลูกในท้องของหนูต้องตายแล้วอะ แม่ยกโทษให้หนูนะ
แม่ขอโทษนะลูก ยกโทษให้แม่นะ
แม่ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอะ หนูจะดูแลลูกหนูให้ดีที่สุด แล้วหนูจะไม่ทำให้แม่เสียใจอีก หนูรักแม่นะคะ
แม่รักฟ้าและหลานนะลูก ฟ้า